อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหวเทพไทยบูชาเจ้าผู้อยู่สูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูบเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเรือคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสักกาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่ ใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไอ้ผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาอุ่นอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบเฟียงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงออบน้อมจอมทำบุญพ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาอุ่นอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ ค่ะผ่านไปนะคะล่ำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ ทุกหมู่เราค่ะ ค่ะขอขอบคุญขอบคุณ หลายๆนะคะ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกค่ะอาบทเพลงที่สองวอนปู่ขอหวยนะคะ แล้วก็จังเวสสุวรรณ ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสือผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงโอ้ยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจถ้าโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม อ่าวอนปู่ขอหวยนะคะขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานผู้ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ค่ะ เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดไปนะคะเพิ่นเห็นเนาะค่ะ เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อาผ่านไป
สาธุ สาธุสาธุสาธ
วอนปู่ขอหวยนะคะ
ุ
อาผู้ลากและพวกกับใครในรางวัลยังไงเด้อมื้อนี้เด้อ สาธุ ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาไปนำกันนะคะ
ตะวัน
ให้เราเจอกันบุญนั้นเคยสร้างมา
บุญเรามีเขาจึงได้พอ คนขาเก่าที่ยังเฝ้ารอฝัน ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน วันนั้นอ้ายมางานผาป่าคิดฮอดกันดาคำสัญญาผูกพัน
อ่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะที่วัดป่าบ้านเมื่อชายาภูที่ทองของเฮาเนาะค่ะ คำเฮาต่อกัน ปีก่อนนั้นอาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขอยู่คงให้น้อยอาย
คุณอ้ายดีใจขึ้นมาพ่อนาง คุณนำพาอ้ายขึ้นมาพอกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพอกันคิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผาป่าเคยให้สัญญาว่าจะผูกพัน โอ้ยเวลาผาป่าผ่านเจ้าอ้ายก็ได้ลืมคุณ นางเอ๋ยนะอยากจะคิดถึงบุญ
รอไอ้ผู้เดียวก็ได้เบียวอาป้าคนจนเมื่อนี้ไอ้กลับมาตามสัญญาเคย
อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้องคิดฮอดฮอดแสน
อ้าว อธิษฐานนะคะเด้ออธิษฐานไปน้ำกันค่ะ
นี่แหละเด้ออายจะมาพอ
ร่วมบุญไปด้วยกัน รอฟังว่ายอดผ้าป่าได้เท่าไหร่นะครับ
ใจมา อายคิดฮอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแห้ง
ลมคารมไอหวานผ้าป่าปีนั้นไอเคยให้สัญญา ปีนี้ไอคืนกลับมาจะจำสัญญามาป่าผูกพัน ไปถึงวันนั้นน้องแก้มกันแก่
อารมณ์ผู้สาวเสียงน้องวอนเว้าว่าจะลืมสัญญา ปีนี้อายคืนกลับมา ว่าจังไหนเจ้าที่พร้อมสองลา มีวันผ่าป่าสัญญา
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ อายเอ่ยสาวเอ่ยที่พอพอคำเฮาต่อกัน ปีก่อนนั้นหาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขอยู่คงให้ซอยอาย
คุณอายดีใจขึ้นมาพอ คุณได้พาอายขึ้นมาพอกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอายอยู่ไกลถึงเวลากันถึงวันนั้นอายมางานผาป่าเคยให้สัญญาว่าจะผูกพัน โอ้ยเวลา
หากว่าบ้านเฮาอายก็ได้ลืมคุณ นางเอ่ยนางอย่าสิคิดยิ้มเพราะอายผู้เดียว ก็ได้เมียวอาปาคนจนมือนี้อายกลับมาตามสัญญาเคยเว้า
อย่าเศร้าไปเลย
นะน้องหัวใจมาร้องคิดฮอดน้องแสน กัน
แล้วเด้อายได้มาพ้อเจ้า ขันมาเห็นอายยังคิดฮอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแห้ง
อ้าวผ่านไปผ้าป่าสัญญาใจนะ อ่า เอาก่อน จังไรกับแม่นวานโปย บุญเรามีได้พบกันค่ะ บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรเก่าๆไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกันถือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันวันนั้นเถิดนา
บุญเรามีเฮาจึงได้พ้อหน้า บุญนำพาเฮ็ดให้มาพ้อกัน คนเก่าๆที่ยังเฝ้ารอฝัน ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวันคิดถึงวันนั้นอ้ายกราบงานป่าป่าคิดฮอดการดาคำสัญญาผูกพัน
จำคำเว้าเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ อายเอ่ยอายเอ่ยไอ้คิดบ่พอคำเว้ากัน เคยก่อนนั้นหากลาเจอกันคิดฮอดวันเฮา คงไม่คอยอาย
บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ้อหน้า บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ้อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพ้อกันคิดถึงวันนั้นอ้ายกราบงานป่าป่าเคยได้สัญญาวาจาผูกพัน โอ้ว่าผ้าป่าบ้านเฮาอ้ายบ่ได้ลืมคุณ
สาธุสาธุไปน้ำกันครับ
นางเอ๋ยนางอย่าคิดที่บุญรออ้ายคนเดียว บ่ได้เดียวผ้าป่าคนจนมื้อนี้อ้ายกลับมาตามสัญญาเคยเว้า อย่าเศร้า เลยนะน้องหัวใจมันร้องคิดฮอดน้องแสน แล้วเด้อ้ายได้มาพ้อเจ้า ฉันมาเห็นอ้ายให้คิดฮอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแห้ง
อารมณ์ไอ้หวานผ้าป่าปีนั้นไอ้เคยให้สัญญา ปีนี้ไอ้
หกหนึ่งเก้าพี่น้อง
ว่าจะจำสัญญา
หกหนึ่งเก้า
ไม่ลืมวันนั้นข อันนี้แม่ครู่จับได้สี่หนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
แม่สมพรจับได้เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งกับเก้าเจ็ดนั่นวะ
ว่าจังได
อันนี้เก้าศูนย์
เก้า สาธุสาธุไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับผม
เออ
ร่ำร่ำรวยรวยไปนำกันครับผม ครับ
จ้า เอาร่วมบุญไปด้วยกัน
อย่าลืมไปหาจับ ด่วนครับเนาะ
อันนี้ก็เก้าหนึ่ง
หกหนึ่งเก้า
เอาด้วยค่ะเก้าหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
เก้า
ครับสำหรับคลิปนี้เซขอลาไปก่อนพี่น้อง
หาโศกมา
FC ครับ
คนไม่ได้แสบเบอร์แบบนี้
ได้หกหนึ่งเก้านะครับเนาะสาธุสาธุ
โอ้เอา บ่เต้นบ่ปวด